ต้องการมาเด็ดหัวแม่ทัพ ของแผ่นดินตองอูเรื่องวะ ใครที่ว่าแน่ มาเลยถ้าใครพร้อมที่จะตายให้
มึงเก่งเหรอ
เท่
เก่งมาก
มึงเก่งเหรอ ฮะ
เท่
มาคนเดียวแล้วมึงเก่งเหรอ ฮะ
เก่งเหรอ
เท่
ทำไม
ไอ้นี่เป็นใครทำไมหน้าดำจังเลย
เจ้ากู
กูเป็นเจ้า
บ้าไงแล้วไม่ออกมาแล้วฝ่าบาท
คือมึงเก่งกันมาคนแรกเลย
มันมากันหลายคนนะดูดิ ประกาศครับบัดเดี๋ยวนี้ลิเกเราดับหมดลงแล้ว
นะ เฮ้ยทหารมันเยอะ ผู้นำแห่งอังวะและตองอู
เออ
คิดแข่งข้อกับเราพม่าเหนือ ท่านลืมไปแล้วหรือว่าทหารเสือของเราฝีมือเป็นเช่นไรกันบ้าง
เฮ้ย
ไปพวกไปสู้กันพรุ่งนี้ได้ไหม
ทำไม
ทำไมอ่ะ
จะเลื่อนทำไมเรา
ถ้าสู้กันตอนนี้เลยแพ้มัน
ไม่แพ้เราเก่งแรงเราเหลือ
เออมึงไม่ได้ขี่ม้านี่ไอ้นันสตีน
ขี่ได้ไงเราพาเจ้าเข้ามารถตู้
อ่อนแอไม่ได้ทหารต้องเข้มแข็ง
เข้มแข็ง
รถไม่โบกรถมาด้วย
วันนี้กูก็อยากจะรู้เหมือนกัน ว่าชาวพม่าเหนือจะมีฝีมือสักแค่ไหน
ถ้าอยากรู้ทหารเสือของข้าเดเมืองยีสั่งสอนอังวะและตองอูให้ลามจำเดี๋ยวนี้ฆ่ามันเฮ้ย
เฮ้ย ไป เฮ้ยเยอะกว่า
ทำไมจำเป็นอย่าฆ่าใครจำเป็น
ไปเร็วไปสู้มัน
ไอ้พวกอังวะตองอูเข้าเฝ้าข้าได้
เฮ้ยตัวเลยเพื่อนฆ่ามัน
เฮ้ย มากันเยอะขนาดนี้ แพ้กูก็ไม่รู้ว่าไงแล้วเว้ย
เอาเลยราชบุตร
เหลือแค่นี้เหรอ
ลงไป
อย่าไปฆ่ามันนะ
เฮ้ยดีด้วย
ให้มันเอาเยอะๆก่อน อ๋อ อ๋อเฮ้ย อ๋อเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตองอูและอังวะ
ทหารฆ่ามัน
ไม่สามารถจะชนะเหล่าทหารเสือของเดมังยีได้
เฮ้ยหนีไปไหนวะ
ต่างล่าถอยกันไปคนละทิศคนละทาง
เฮ้ยเอาฮะฆ่ามัน ไอ้เด้าช่วยหน่อย หนีมาทำไมวะ ไอ้เด้า ไม่ทันช้าก่อน เฮ้ย จับ เอาไป หยุดเอาดาบลง ทหาร
เฮ้ย
ทหารคุมตัวไว้
วางวุธ ปลดไว้หมดนั่งลง
เร็วเลย ฆ่ากูสิ
ปลดดาบออกให้หมด เอาอาวุธออก
นั่งลงไปฆ่าเลยอย่าขัดขืน ถ้ามึงไม่เสียดายค่าตัวกูแล้วก็มึงฆ่ากูเลย
เฮ้ยมึงไม่นั่งอ่ะ กูจะนั่งไงกูเป็นเจ้า กูเป็นเจ้านั่งลง
เฮ้ย นั่งลง พี่
อ้าว
ถอยยศ
นั่งลง
เร็ว นั่งลงไป
ได้มึงนั่งเฉยๆแล้วนี่มึงไปนอนให้ควายเลียหัวที่ไหนมาเนี่ย
อย่าเหิมเกิม นายเฉยเอาไหมมองหน้า มองหน้าไหม
เฮ้ยเขาเป็นเจ้าอย่าไปตีเขา
อย่าปลดยศแล้ว
ผมเสียทรงหมด
หวีดีหวีดี
เสด็จพี่
หล่อสองแฉกเลยทีนี้
เอาให้หมดเอาหัวออก
เอาออก
ฝั่งนี้ด้วย
ปลดยศปลดอาวุธหมดหรือยัง
เอาให้หมด
หัวหน้า ว่างป่ะ
ทำไม
ช่วยถอดหัวให้พวกนี้หน่อยดิ
ผมมึงใช้หัวหน้าเลยเหรอ
อ่ะกูไม่เหลือใครแล้วนี่ ถอด
อย่าถอดกูด้วย
ถอดหัวถอดหัวถอด
โอ้โห
เขาเล่นลิเกใส่หมวกกันน็อกทำไม ใส่หมวกกันน็อกทำไม ถอดถอยหมดเลยเอาไป ถอดถอดดิถอด
กูเพื่อนมึง
อ้าวแล้วมานั่งทำไมเรา มึงแพ้ไม่นั่งดิ พี่ถอดหัวมันพี่
นั่งเอ้ย
ดึงได้เลยพวกนี้มันไม่ติดกิฟต์กัน
ไม่รู้ เขาให้ถอดหัวไม่ได้ถอดเสื้อ ถอยหมด ถอดถอดถอด
หมดหรือยัง
หมดยังฝั่งนี้หมดยัง
เฮ้ยหมดแล้วฝั่งเนี้ย
ปลดยศให้หมด
อ่ะแล้วมึงไม่ถอด
เฮ้ย กูใครเนี่ย
ไอ้เจ้านี่หว่า
หูตาฝ้าฟางแล้ว
ขอมาภัย
สมิงมัทะ ท่านก็ย่อมรู้ดี ว่าแผ่นดินของท่าน ตกเป็นเมืองขึ้นของเรา แผ่นดินพม่าเหนือ เหตุไฉนใหญ่เล่า มีใจเอ็นเอียง รวมกันเป็นหนึ่ง คิดจะบุกขยี้พม่าเหนือ คิดแข่งข้องกับเรากันนั้นหรือ
องค์เดมังยีผู้ยิ่งใหญ่ โปรดช่วยฟังคำของข้าก่อนที่ข้าทำไปเพราะมีเหตุผลจริงๆองค์เดมังยี
เหตุผลอย่างไร
ด้วยบัดเดี๋ยวนี้ แผ่นดินตองหูข้าพเจ้านั้น เกิดทุรยศข้าวยากหมากแพงเท่านั้นยังไม่พอ ประชาราษฎร ต่างก็เดือดร้อนกันไปทั่วทุกตัวคน ฝนก็ไม่ตกต้องตามฤดูกาล เท่านั้นยังไม่พอ พวกชาวอังวะ ยังเข้าแทรกแซงบังคับให้ข้าร่วมรบด้วยมันขู่เข็นข้า บอกว่าหากแม้ว่าข้าไม่ยอมร่วมรบ มันจะฆ่าข้าและประชาราษฎรทุกคนในแผ่นดินของข้าให้ตายให้หมดเลยองค์เดมังยีเขาคือความจริง
โอ้ มันจะล้างบางเลยเหรอเนี่ย
เป็นความจริงว่า
มีอะไรจะแก้ตัวไหม
ที่อย่างนี้ ที่อย่างนี้มึงพูดอย่างนี้
อะไร
นะ
ที่อะไร
ทำไม
ที่อย่างนี้พูดอย่างนี้
ที่แพ้นะมึงพูดเอาดีเข้าตัวเอาช่วยคนอื่น
ก็มึงทำจริงปะล่ะ
ที่ตอนมึงขอเมืองอ่ะมึงขอเมืองมาบ้านเหนือมึงเป็นคนขอไม่ใช่ไงวะมันใส่ร้าย
ใครมึงพูด ใครมึงพูด
มันพูด
นั่งลง ข้าเจ้ากูไม่สั่งอย่าพูดให้กูได้ยินเสียง อย่าให้กูได้ยินเรื่องนี้เลยหายนี่
เราขอเถอะเสด็จพี่เราขอ
เอาไป
ใครเนี่ย
อย่าขัดขืน ต้องยอมจำนนถ้าเป็นผู้แพ้
ไอ้นี่ใครเนี่ย
ถอย
ทหารเสือของเรา
ถอยหมด อันนี้เขาเป็นแหนกคอสตูมมันเนี่ยเขาไล่แกะทีละคนเลยเนี่ย เขาน่าจะว่างงานนั่นแหละ เอาไงดีฝ่าบาท
ถ้าเป็นจริง อย่างที่ท่านพูด ก็อาจจะฆ่าโทษไว้ก่อนได้ แต่เราในมังยี อยากจะเห็นด้วยตาของเรา ว่าแผ่นดินของท่าน เกิดวิกฤตจริงหรือเปล่า เพราะฉะนั้น จำเอาไว้นะ ถ้าเป็นความจริง โทษครั้งนี้ อาจจะลดหย่อนให้ จากหนักกลายเป็นเบา แต่ถ้าไม่ใช่ความจริง แผ่นดินตองอูและอังวะ ต้องลุกเป็นไฟแน่
องค์เดมังยีหากแม้ว่าท่านไม่เชื่อ ก็เชิญท่าน เดินทางที่ตองอูทอดพระเนตรให้เห็นกับตัวของท่านด้วยเถิด
นำทางพวกเราเข้าสู่ตองอูประเทศ
ไป
กว่าต้นเฉลยเข้าตองอูอยู่นี่
ไป
ไป
ไปเอาหัวพวกมึงไปด้วยไป
เอาหัวมึงไปด้วย พระเอกอนันต์นิพนธ์หาย
ถอดมันให้หมดไม่ได้เขียนใหม่
ขอเดชะ ฝ่าบาท
ไปไปไป
เราเนี่ยจะไปเข้าถ้ำเสือแล้วนะจะไว้ใจมันได้เหรอ
ไป
จะกลัวอะไร มีพวกเจ้าเราทหารเสือไป ไม่ต้องกลัวใครทั้งนั้น
ไป
แต่เราไปเยือนเขานะ
เอานะคอยระวังหลังให้เราด้วย
รับได้เก้าพุทธเจ้าค่ะ
ไป
เอาเฮ้ย
แล้ว ใครเอาหลวงพ่อมาเล่นลิเกเนี่ย
ไม่ใช่
พอรังสิตเขารับปริญญาเมื่อไหร่อ่ะ เขารับไปแล้วเปล่า ไข่ขายไง
นี่
เหตุการณ์ในท้องเรื่องจะเป็นไปอย่างไร และสำหรับ ฉากต่อไปจะพาพี่น้อง พบ เหตุการณ์ที่พื้นแผ่นดินของตองอู ฉากนี้พบกับ น้องพลอยพรทิพย์เลยครับ กลับมาแล้ว กราบภาวะรับใช้กับทุกท่านด้านหน้าเวที และติดตามไปด้วยน้องจุฑาเพชรลูกท่าเรือ พร้อมด้วยศิลปินฝ่ายหญิงใน ทีมงาน พบกับน้องแนนน้องดาว โอ้โหคู่นี้อย่างหนาเลยครับพี่อ๊อฟ แต่ก็ยังสวย
ณ บัลลังก์ วังหลวง เรายังอดห่วงไม่หาย ศึกครั้งนี้ นี่ชะไหน จึงถูกทัพใหญ่ ขยี้ ใจไม่ประเทืองเรื่องทัพ นานแล้ว ไม่กลับ เสียที
อย่าทรงคิดมากเลยนะเพคะองค์หญิง
เป็นห่วงเสด็จพ่อจังเลยจ้ะพี่
เมื่อสาสิธร อ่อนแสง นภาก็แจ้งกระจ่างประจูสมัย ใกล้สางโลกนั้นสว่าง เปลี่ยนสี งามดังกุหลาบ รับมารวย หญิงสม เป็นกุลสตรี
ถวายบังคมทั้งสองพระองค์ด้วยนะเพคะ เจริญสุขเถิดจ้ะพี่ หญิงเองให้นามว่ากันสี เป็นพระราชธิดา ของเสด็จพ่อสมิงมัชชะ ตอนนี้เสด็จพ่อได้ออกไปทำศึกทำสงครามแต่ไม่ว่าเสด็จพ่อจะทำศึกคราใดก็พ่ายแพ้กลับมาทุกทีเลยน้อง
นั่นสิเพคะ
ตอนนี้พี่น่ะหวั่นใจนัก เป็นห่วงเสด็จพ่อเหลือเกิน ไม่รู้ว่าป่านนี้เสด็จพ่อจะเป็นอย่างไรบ้างจ้ะพี่
กันซี
ไม่ต้องคิดมากหรอกเพคะ
กันซีลูกพ่อ
เสด็จพ่อ เกิดอะไรขึ้นไหมคะ
ลูกพ่อ เกิดเรื่องใหญ่แล้วลูก ไปไหนลูก
เสด็จพ่อ รับรางวัลเพคะ
เกิดเรื่องใหญ่แล้วผู้เจ้าค่ะ
เกิดอะไรขึ้นไหมคะ
ก็บัดเดี๋ยวนี้ แผ่นดินของเรา พ่ายแพ้กับพม่าเหนือแล้วนะสิลูก ที่สำคัญ
เสด็จพ่อ
ตอนนี้องค์เดมังยีกำลังจะเสด็จมาที่นี่ ทอดพระเนตรให้เห็นว่ามันเป็นความจริงหรือไม่ ลูกพ่อ
เสด็จพ่อเพคะ
พ่อไม่มีทางออกในเรื่องนี้ มีแต่เจ้าเพียงคนเดียวเท่านั้น ที่เป็นของสำคัญของแผ่นดินเรา หากแม้ว่าองค์เดมังยีมาที่นี่แล้วก็ สิ่งที่พ่อจะมอบให้กับเขาได้ เจ้าคงจะรู้นะลูกว่ามันคืออะไร เจ้าจะทำให้พ่อได้ไหมลูก
เพคะเสด็จพ่อ หม่อมฉันเข้าใจเสด็จพ่อดีเพคะ โบราณเขาว่าเอาไว้ ผูกวัวผูกควายก็ต้องใช้เชือกหนังคน แต่ถ้าหากว่าผูกมัดใจคนก็ต้องใช้นิรสตรี เสด็จพ่อเพคะ การในครั้งนี้หม่อมฉันกันสีจะยอมทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อบ้านเมืองของเราเองเพคะ
ดีมากลูก
เสด็จพ่อวางพระทัยเถิดนะเพคะ
ทำเพื่อพ่อทำเพื่อแผ่นดิน
เพคะเสด็จพ่อ
เจ้าไปเตรียมตัวเถอะลูก
ไปไหมคะ
ใจนะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณพี่เก่งนะครับขอบคุณรางวัล
แม้แต่เอกราชของแผ่นดินเรา ก็รักษาไว้ไม่ได้ องค์เดมังยีกำลังมาที่นี่แล้วมาใจเย็นๆก่อนพระเจ้าค่ะเตรียมตัวทำความต้อนรับพระองค์ท่านด้วย
ฝ่าบาท ระวังที่พรวดพลาดเข้าไป
ก็มึงเดินช้า
เรามาต่างบ้านต่างเมือง
ดูให้ดี
จะตุยไปตัว
มีอะไรผิดปกติ
ครับผม
กราบทูลเราได้เลย
รับได้ครับ
สมิงวัฏะ แผ่นดินของท่าน
พระองค์ท่าน
เท่าที่เราเห็นด้วยตาของเรา ก็มีบางส่วน ที่เป็นจริง ดังที่ท่านพูด เกิดทุรยศเข้ายากมาแพง ฝนไม่ตกตามฤดูกาล ดินแห้งแล้ง ราษฎรทุกหย่อมย่า เดือดร้อนไปทั่วแผ่นดิน เอาเป็นว่า ผิดครั้งนี้ข้าเดมังยี จะฆ่าโทษตัวท่านเอาไว้ก่อน แต่จำเอาไว้อย่างที่พูด ถ้ามีครั้งต่อไป นั่นหมายถึงแผ่นดินของท่าน ต้องลุกเป็นไฟแน่
ข้าพเจ้าซาบซึ้งในพระทัยของท่าน แต่ในเมื่อท่านมาถึงที่นี่แล้ว ก็แวะพักผ่อนซะก่อน เดี๋ยวข้าจะให้ลูกสาวข้า นำน้ำมาให้ท่านเสวยกันแล้วกัน
ราชธิดาของท่าน ขอบใจ
กันซีลูกพ่อออกมาได้แล้วลูก
องค์หญิงเพคะ องค์หญิงคิดว่าทำแบบนี้เนี่ย ดีแล้วเหรอเพคะ
หญิงมั่นใจแล้วจ้ะพี่ หญิงกันซีจะยอมทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้องค์เดมังยีมาสยบต่อชายกระโปรงของหญิง
เพคะองค์หญิง
เชื่อมั่นในตัวหญิงนะ
เพคะ
นี่เป็นไง เห็นมงกุฎเจ้าเมืองนี้ไหม
ทำไม
หน้าเอาไปใส่กระดูกพ่อเราเหลือเกิน
เฮ้ย ไม่ใช่โกรธใส่กระดูก
มันสวยนะพี่บาสจองไว้พ่อมึงอันนึง
ปาก
กูอยู่นี่
ไม่ได้ด้วยเล่ห์ ก็ต้องเอาด้วยกล ไม่ได้ด้วยมนต์ก็ต้องเอาด้วยคาถา คุณพ่อคุณแม่เจ้าค่ะ การทำเสน่ห์เล่ห์กลเนี่ยนะคะอันดับแรกเลยเนี่ยจะต้องมีขี้ทั้งห้าค่ะขี้ที่หนึ่งขี้หัวค่ะ ใส่ ลงไป ขี้ที่สองขี้ตาค่ะ ใส่ ลงไป ขี้ที่สาม ขี้รักเล็กค่ะ ใส่ ลงไป ขี้ที่สี่ขี้ดื้อค่ะ ใส่ ลงไป
ทำไมแก้ต่ำลงต่ำลงเรื่อยเลยวะเนี่ย
ที่สุดท้ายนะคะคุณพ่อคุณแม่เจ้าค่ะที่นี้นะสำคัญมากๆเลยนะคะอันนี้เนี่ยผัวรักผัวหลงหัวปักหัวปั๊มเลยค่ะ ที่สุดท้ายก็คือขี้ อุ๊ยตายแล้วขออนุญาตนะคะ
ไอ้นั่นเริ่มนั่งไม่ติดพื้นแล้ว โอ้โห อีหนู
จ๋า
เอาแค่นี้พอลูก
พี่เบลเนี่ยสาขาย่อยเองนะ
สาขาย่อย
ใช่ค่ะ
ไอ้อ่านสาขาใหญ่เป็นไงวะ
อยู่ในกระเพาะกู กูแดกไปหมดแล้ว
หายเข้าไปยังไงล่ะมึงอะ
พูดถึงอะไรอ่ะ
มึงหมายถึงอะไรล่ะ
ข้าวมันไก่กูหิว
อ๋อ
คนบ้าเลย
งั้นเอาแค่นี้นะจ๊ะ
เอาแค่นั้นพอเดี๋ยวไอ้นั่นก็ไม่มีกิน
ที่สุดท้าย ใส่ลงไป อันดับต่อไปนะคะก็ต้องท่องคาถาค่ะ เล็งให้ตรงนะคะคุณแม่ค่ะ หงส์ร่อน มังกรลำฉันจะทำให้เขารักฉันจะทำให้เขาหลงถอกกระปองขึ้นมาครอบแล้ววนสามรอบ วนสามรอบ
ไอ้เบล
อะไร
มึงบอกกลับบ้านวนยังไงให้กูทีเถอะวะ
เอามึงก็คุยกันเองสิเอาทำไมล่ะอยู่บ้านไม่วนไง
ฮะ
อยู่บ้านมึงไม่วน
ไม่วนแล้วทำยังไงก็ไม่รู้อะ
เออ
ไอ้ทำอย่างนี้หลงเหรอ
ลงดิ
กูถึงว่ากูออกไปไหนไม่ได้เลย อาจจะออกไปยังไงออกไปไอ้เฮียเข้าบ้าน ไอ้ออกไม่ได้ซะอีกแล้ว
ไอเนี่ยเข้าบ้านเป็นไรหน้านิ่งจังเลยเนี่ย
ปากดีจริงๆ อีวับชื่อวับอีเหนื อีน่าอีโซ เป็นอันว่าเสร็จพิธีค่ะ ไม่รักไม่หลงให้มันรู้ไป มาแล้วเพคะเสด็จพ่อ
รอกูอ้าว กันซีมาแล้วเหรอลูก ลงท่านเดมังยีหรือ
เพคะ หม่อมฉันกันซี มีมิตรไมตรีที่ดีต่อพระองค์ท่านเลยนำน้ำเย็นๆมาถวายให้กับพระองค์ได้เสวยเพคะ
ขอบใจ ที่มีน้ำใจไมตรีให้กับข้า
เพคะ
แขกต่างบ้านต่างเมือง เพราะฉะนั้นในเมื่อเจ้ามีน้ำใจ เราก็จะขอดื่มน้ำขันนี้ ขอบใจมากนะ
ห้ามทำไมวะ
อะไรวะจะ
มาต่างบ้านต่างเมืองไปกินมั่วซั่วตายเอาง่ายๆเลยฝ่าบาท
มึงกลัว
กลัวสิ
แล้วทำยังไง
เดี๋ยวหม่อมพิสูจน์ให้ ไว้ใจไม่ได้หรอกคนไหลเล่ห์ไหลเหลี่ยม
เฮ้ย
เจ๊มังยีของเราเจ้าใหญ่ใครก็หวังปองลาย
ไม่ใช่กูแล้วกันล่ะ
เลยหน่อย
อะไรก็ไม่รู้เนี่ยตกตะกอนบานเลย
ฝุ่นหรือเปล่า
เฮ้ยอะไรวะ
แม่
อะไรอ่ะ
สงสัยแม่นางเขาจะทำผมคันลงมาในนิ้ว ไม่มีอะไรหรอกฝ่าบาทเสวย
ไม่มีนะ
สวยเลย โอเคบางยี
อะไรแล้วไม่ต้องยุ่งกู
กินตัวมึงเนี่ย
อะไรก็ไม่รู้เนี่ย
งั้นข้าขอดื่มน้ำขันนี้ก่อน
จิบพอ
ขอบใจมาก
เชิญเสวยเพคะ
ใช้ได้ เจ้าของน้ำขันนี้เป็นใครเงยหน้าขึ้น
หม่อมฉันกันซีขอถวายบังคมด้วยเพคะ
กันสี
องค์หญิงทำไมสวยจังวะ
อินทา อะไรของพี่เนี่ย
งามเกินพอ ขอบริภา
เรียกทำไมวะ
เฮ้ยอะไร
เอ้า
ตกอกตกใจหมด
เฮ้ย ไอ้เย้าเป็นอะไรเนี่ย
ไม่รู้เป็นไรฝ่าบาท
กินน้ำไปเหรอ
ร้อนร้อนหนาวหนาว
เฮ้ย
ไอ้ทิศ ลองที่ใครก็ได้มากินคนนี่
ทหารข้า
คิดไปเองหรือเปล่าวะ
มันสั่นซาบซ่านไปทั่วร่างกาย
น้ำมันเย็นหรือเปล่า
ลองสิพระครู วันแล้วก็ตายแบบจังไรมากเลยนะ
ตายอะไร
ใครก็ได้เก็บเขาดี
ตายแล้ว
เฮ้ยตายเลยเหรอวะ
ตั้งแต่รอในเล่นแบบเขินหน้าดูเลย
หรอ
เอาไปเก็บปะ
โถ ตายอนาถซะด้วย
ปล่อยให้มันตายไปเถอะไม่ใช่คนพ่อคนแม่เรา น่ารักนะ
งามเกินพอ ของบริภาค งามสารพัดต้องเพ่ง
คิ้วหนาน่าดูเลย
ถูกใจต้องเข่ง พับพาโกหก ให้ฟ้าผ่าพี่ น้องงามแบบนี้ ต้องตีแผ่ เจ้างาม ไม่แพ้ เทพี งามนะ
พระธิดาของข้า
แต่ละแม่กันซี
สวยจริงๆเลยแม่นาง ขนาดนั่งใกล้ๆก็ยิ่งงดงามขนาดนี้ทำไมแม่นางกันซีช่างสวยยิ่งนักพะยะค่ะ
ไอ้ไม่ท้า
พะยะค่ะพระองค์
มึงมาทำอะไร
คือก้าหม่อมฉันมาสนองพระโอษฐ์พะยะค่ะ
สนองพระโอษฐ์ ไม่ได้เรียกไม่ได้ใช้ไม่ต้องเสือเข้ามา
มันนี่เลย
ประทานอภัยพะยะค่ะ
มายุ่งกับเขาทำไม เจ้าชู้
อยากไปดูใกล้ๆเฉยๆ
โอ้ ไม่หยุดสักทีพี่เนี่ย
สมแล้ว
เจ้าพระคุณดี
ที่เป็นสตรีหมายเลขหนึ่ง ของแผ่นดินตองอู
ขอพระทัยเพคะ
ถ้าเช่นนั้น เรามองเห็นแล้ว สิ่งคู่บ้านควรเมือง ที่จะเป็นเครื่องราชบรรณาการในปีนี้ ให้กับแผ่นดินพม่าเหนือ ถ้าเช่นนั้นถ้าท่านไม่ติดขัด เราขอแต่ละแม่กันซีเป็นเครื่องราชบรรณาการเข้าสู่พม่าเหนือจะได้หรือไม่
ข้าพเจ้ายินดียกให้
ขอบใจมาก
มีลูกมีผัวหรือยังจะไปอยู่กับเรา
หญิงยังโสดจ้ะ
ยังโสดอยู่
โสดจ้ะ
โสดโสด
โสด
แล้วแต่อารมณ์บางอารมณ์ก็โสด
แล้วบางอารมณ์อ่ะ
กระโดดกูที่ไม่โสดแล้ว
โดนอะไร
พูดอะไรนะไอ้
หมายถึง
โดนรัก
โดนกูแอบมองเนี่ย
เหรอ
จะมองไม่ได้นี่คือว่าที่พระมเหสีของเรา
มึงโกรธใครนะยิ้มให้พวกกูหน่อยก็ได้
ถ้าจะมองไปมองอีองอิงนู่น
อ้าวไอ้จ้า
ด่าเจ้า โอ้โหเป็นหวัดก็สิ
แปลกมาก
ขอเดชะฝ่าบาท
ขาไม่หายเจ็บสักที
เออทำไม แล้วนี่จะไปอยู่กับเราอ่ะคิดดีแล้วเหรอ
ทำไม
เรามามอไซค์นะแล้วหัวนางไม่โต้ลมใจหาเลยนะ
เอาออกได้
ได้ครับ
เอาละ เราจะดูแลตะละแม่กันซีเป็นอย่างดีไม่ต้องห่วงในเรื่องนี้แผ่นดินของท่าน ปกครองและดูแลให้ดีอย่าลืมนะ อย่าคิดแข็งข้ออีก ถ้าคิดแข็งข้อยามใด องค์ประกันนั่นคือตะละแม่กันซีไม่ปลอดภัยแน่จำเอาไว้
นี่พูดเบาๆก็ได้เขาได้ยินไม่เห็นไงหูเขาใหญ่ขนาดนั้นน่ะ
เขาเรียกจอนจ้ะ
จ้ะ
ส่วนทหารของข้าทุกคน พร้อมด้วยเหล่าเฉลย ของแผ่นดินอังวะ ทหารอังวะ ข้าจะริบเอาไว้ เป็นตัวประกัน ส่วนท่าน เชิญกลับอังวะไป ถ้าคิดแข่งข้ออีก ไม่ใช่แต่แผ่นดินอังวะที่จะลาบเป็นหน้ากองชีวิตท่านอาจจะหาไม่ก็ได้
คำพูดของคนที่ชนะสงครามนั้น ทำได้ทุกอย่างจริงๆ <laughs> ได้ ในเมื่อข้าตกเป็นผู้พ่ายแพ้ ข้าจะยินยอมทำตามที่ท่านร้องขอ น้องพี่
พุทธเจ้าค่ะเสด็จพี่
เจ้าต้องเป็นองค์ประกันอยู่ที่นี่ ดูแลตัวเองให้ดี แต่ถ้าหากว่ามาดแม้นว่าใคร ทำให้เจ้าเจ็บช้ำน้ำใจแล้วก็ พี่จะยกกองทัพมาช่วยเจ้าจงได้
แล้วไม่เข้าเพคะ
เชิญ
ฮูลา
สู่ทหารของข้าเดมังยี เรารบกันมามากพอแล้ว เราอนุญาต ใครใครลา เราให้ลาแต่ถ้าใครไม่ลาห้ามขาดการเข้าเฝ้า มึงลาหรือเปล่าไอ้มินทา
คือ เก้าหม่อมฉันไม่ลาพะยะค่ะ
มีเวลาเพียงแค่15 วันเท่านั้น
ขอเดชะ กระหม่อมฉันสุรินยอ ขอลา15 วันพะยะค่ะ
รามิน
พระเจ้าค่ะ
ลาหรือเปล่า
กระหม่อมไม่ลาพระเจ้าค่ะ
ไอ้โจ้งไอ้เด้งลาหรือเปล่า
ของฉันลาพะยะค่ะ
และไอ้เด้าอ่ะ
ไอ้โดงไอ้เด้งเขาลากี่วัน
15 วัน
มึงลากี่วัน
15 วัน
ขอเดชะฝ่าบาท ไม่มีใครรักฝ่าบาทจริงเลย
ลากันหมด
มันลากันหมดน่ะ ถามหน่อยเลยเฮ้ยมึงรักเจ้าเวลาจะนอนน่ะใครจะปูที่หลับจัดที่นอนให้เจ้า
ถูกต้อง
เวลาจะกินใครจะหายพระองค์ท่านเสวย
ไม่มี
ใช้ไม่ได้เลย
มึงไม่ไป
ลา3 เดือน
มึงลาจริงหรือเปล่า
ล้อเล่นพูดไปงั้นน่ะ
องค์เดมังยี
ข้าพเจ้าไปก่อน
เราก็ไปก่อน
เชิญ
เราสมควรจะไปพักตั้งนานแล้วฝากลูกสาวของข้าด้วย
แล้วอย่าเพ่นพ่านนะท่าน
เตือนตัวเองดีกว่าท่าน
ดูแลพระวรกายด้วยนะเพคะ
<laughs> ตะละแม่กันสี
พี่ฝากด้วย
พร้อมเรียงแม่นางเราจะพาแม่นางเข้าสู่แผ่นดินพม่าเหนือณวันนี้เชิญเถิด
เพคะพระองค์ท่าน
อย่าลืมนะเว้ยเฮ้ย
เสด็จพะยะค่ะ
ใครลาลาได้ แต่ถ้าใครไม่ลาขาดการขึ้นเฝ้าตายนะพี่ รู้เปล่ารู้แล้วนะ
เสด็จพี่ ไปอยู่กับ แล้วเจอกันนะมิทารามีนโชคดี
ไปโชคดี
ไปบ้านฉัน
วันนี้ได้เจอกันทุกคนเฮ้ย
พอดีว่าฉันมีอะไรจะให้แกสองคนช่วยหน่อยเออลาเหมือนกันใช่ไหม
เดี๋ยวรามิน อะไรเนี่ยฮะ
หาวแล้วนะ
เห็นเลยนะ
เห็นอะไร
ก็ไปมองกันซีทำไมอะ
นี่ก็องค์หญิงสวยขนาดนั้นจะละสายตาได้ยังไง
โอ้โห อย่าไปยุ่งเลยกันซีนะมองก็ไว้ใจไม่ได้ นี่ของพระองค์ด้วย
นี่พี่ก็แค่ชอบแต่พี่ทำอะไรไม่ได้
เออ
ว่าแต่พี่ล่ะเองล่ะมีคนของใจหรือยัง
จะบอกว่า
ว่า
เดี๋ยวฉันจะมาช้าหน่อยนะ
ทำไม
ฉันจะไปหาแควน
ไปหาแฟนคือมีแฟนแล้ว
มีแล้ว
อ้าวจะไปหาไม่เป็นไรแต่อย่าลืมมาขึ้นเฝ้าให้ทันเวลาแค่นั้นพอ
3 โมงใช่ไหมล่ะ
ใช่ไปโชคดีน้อง
และแล้วสองพี่น้องก็แยกทางกัน